ครับ สวัสดีครับคุณตูน
สวัสดีค่ะ
อ่า คุณตูนคนนี้เป็นผู้หญิง <laughs> นะครับ เดี๋ยวบอกชื่อคุณตูนไปเดี๋ยวหลายคนจะเข้าใจว่าเป็นคุณบ่าวตูนอ่า
โอเคไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ
นะฮะ ครับผมคุณตูนตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหน
กาญจนบุรีค่ะ
อยู่ที่กาญจนบุรีด้วย แล้วก็เหตุการณ์ที่จะเล่าก็เกิดขึ้นที่กาญจนบุรีเนี่ยแหละ
ใช่เพราะว่าเป็นคนกาญจนบุรี
แล้วก็อย่า อืม อย่าบอกนะว่าโทรมาจากสถานที่นี้ด้วย
อ๋อไม่ค่ะเพราะว่าสถานที่ที่เกิดเหตุเนี้ยทุกวันนี้มันเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแล้ว
อ๋อ ไม่ได้เป็นบ้านแล้ว
ซึ่งถ้าถ้าเอ่ยไปทุกคนจะรู้จักดีตอนนี้กำลังดังเลยในเมืองกาญ
อืม เป็นที่เที่ยวที่หนึ่ง
อ่าเป็นสถานที่เกิดเหตุแล้วกันค่ะ
อ๋อโอเค โอเค โอเค
<laughs>
เออเราไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องของสถานที่นั้นก็แล้วกันนะ
ค่ะโอเคได้ได้ค่ะ
โอเค มาเรื่องนี้เนี่ยย้อนกลับไปนานแล้วหรือยังครับ
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดค่ะ
ปีสามแปดก็นานแล้วเหมือนกันนะ
ใช่ใช่แล้วค่ะ
นะครับเป็นยังไงครับ เรื่องราวทั้งหมดเชิญเลยครับ คุณตูน
อ่าขออนุญาตพูดเกริ่นนิดหนึ่งว่าคือตูนอะทุกวันนี้เป็นคนไม่ได้กลัวเรื่องผีนะคะ
อืม
แต่ไม่ใช่ไม่เชื่อ
ครับ
เจอจนไม่กลัวดีกว่าเนาะ
เจอจนชินอย่างนั้นเลยป่ะ ไลฟ์หลอนย้อนหลังสนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นี่คือครั้งแรกที่เจอ
ครับ
แล้วเราก็เจอมาตลอดตลอด
อืม
อาจจะเวลาเจออาจจะไม่ได้น่ากลัวแต่รับรองว่ามันใช่อ่ะ
ครับ
เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะคะคือตอนนั้นอ่ะอ่าเรามีแฟนคนหนึ่งก็คือเรามีแฟนตั้งแต่เรายังเรียนปวช
ครับ
แล้วมันเป็นช่วงปิดเทอมซึ่งเราก็แบบมาอยู่กับเขา
อืม
คือก็ออกมาอยู่กับเขาอ่ะในในปีนั้นเนาะ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ครับ
มันเป็นยุคที่ยังเป็นวัยรุ่นแล้วแบบยังคิดอะไรไม่ได้หรอก
ครับ
แล้วตอนแรกอะที่ที่อยู่มันก็จะเป็นเอ่อห้องเช่าเป็นทาวน์เฮาส์ปกติ
อืม
วันหนึ่งผู้ชายคนนี้เขามีอายุมากกว่าตูนนะคะประมาณสิบห้าปี
ครับ
วันหนึ่งเขาเกิดมีปัญหาตรงนั้นแล้วเขาต้องย้ายที่อยู่กระทันหัน
อืม
เขาก็เลยมาอาศัยน้องสาวอยู่
ครับ
ซึ่งบ้านน้องสาวก็คือคนเต็มแล้ว
อืม
แต่เขาบอกว่ามันมีที่ที่หนึ่งซึ่งไปนอนได้ไปค้างอยู่ได้นอนได้ไหมล่ะ
ครับ ครับ
อ่าละแวกนั้นมันจะเป็นชุมชนแออัดนะคะ
อืม
เวลาที่เราจะเดินมาที่ที่เนี้ยที่เราจะอาศัยนอนอ่ะเราก็จะต้องข้ามกระดานไม้ซึ่งเป็นไม้แผ่นเดียวแล้ววางทาบจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
ข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำก็จะมีไม้ให้เราจับระหว่างตรงกลางอันหนึ่งพอเราเดินข้ามไปปุ๊บก็จะมีบ้านของคนอาศัยอยู่ประมาณสองสามหลังแล้วมันจะมีที่อยู่ที่หนึ่ง
อืม
ซึ่งเราไปหยุดตรงหน้าห้องนั้นน่ะ
ครับ
เราก็มองพิจารณาก่อนว่าเฮ้ยอยู่ได้ปะวะ
อืม
สภาพมองจากภายนอกก็คือเป็นไม้ไผ่ลวก
อืม
ตีด้านหน้า
ครับ
แล้วก็มีประตูก็เป็นไม้ไผ่ลวกเหมือนกัน
อา
แล้วก็มีตีด้านข้างอีกสองข้างเปิดประตูเข้าไปก็จะไม่มีนะคะ
อา
มีตีเป็นไม้ไผ่แค่สามด้าน
อา
ข้างหลังก็จะเป็นบึงที่เขาขุดเอาไว้
ครับ
ผักตบชวาลอยเต็มแบบเต็มแน่นนะคะ
เออ ลักษณะที่ตุ่น ตูนเล่ามามันคล้าย ๆ กับกระท่อม กระต๊อบ ประมาณนั้นเปล่า?
ประมาณนั้นไม่ใช่บ้าน
เออๆเออ ๆ ๆ
แต่อยู่กลางเมืองเลยนะคะ
ครับ ๆ
แล้วพอเดินเข้าไปคือพื้นก็ไม่ใช่ว่าเทปูนนะเป็นพื้นดินแข็งๆแล้วก็จะยกพื้นด้วยไม้แผ่นใหญ่ๆ
อืม ครับ อืม
ขึ้นมาประมาณคืบหนึ่ง
ครับ
เป็นเหมือนไม้เป็นพื้นบ้านเนาะ
อืม
แล้วก็จะมีอ่าแล้วเขาก็จะกั้นห้องด้วยไม้ไผ่ลวกเหมือนกัน
ครับ
ห้องก็ประมาณสองคูณสามเมตรคือให้ไว้นอนอย่างเดียวอะค่ะ
อืม ครับ
เราถามตัวเองเรายืนมองแล้วเราก็ถามตัวเองว่าจะนอนได้หรอวะ
อืม
แต่ณเวลานั้นมันมันต้องนอนแล้วอะค่ะ
ครับ
เพราะว่าเนาะเราก็คิดว่าเออก็มากับแฟนอะเขา
อืม
อยู่ยังไงเราก็ต้องอยู่แบบนั้นอะ
ครับ
ก็เริ่มจากเสื้อผ้าก็เอามาเท่าที่ขนมาได้เขาก็เอาที่หลับที่นอนมาให้
อืม
แล้วมันก็จะมีเตาอั้งโล่อะค่ะ
ครับ ๆ
ไม่มีไม่มีไฟฟ้าไม่มีห้องน้ำนะก็คือจะต้องลากไฟฟ้ามาจากบ้านเขาอีกทีหนึ่ง
อืม โอ้โฮ
เพื่อมาใช้เป็นไฟหลอดส้มๆอะค่ะสิบแปดวัตต์สิบหกวัตต์
อาๆ ครับ
อ่ะเป็นแบบนั้นนะไม่มีหลอดนีออนขาวๆนะคะ
ครับ
แล้วก็คือเราต้องหุงข้าวด้วยอะไรอะหม้อปะแล้วก็เอาไม้ขัดแล้วก็เทน้ำอ่ะคือครั้งแรกเลย
อืม อืม ครับ
ครั้งแรกของการทำกับข้าวแบบนั้นแบบ
อืม
ห้องน้ำไม่มีจะอาบน้ำก็คือต้องกระโจมอกแล้วก็ไปอาบบ้านเขา
ครับ
ด้วยไม้ไผ่ไม้อันเดิมอะค่ะที่ทอดข้ามไปอีกฝั่ง
อืม อืม
กับข้าววันนั้นก็คือจะมีผัดผักบุ้งนี่จำได้เลยนะ
ครับ
คืออย่าสงสัยว่าทำไมจำได้
อืม
มันเป็นเหตุการณ์ที่ฝังใจยังไงก็จำได้อะค่ะ
ครับ ๆ
หุงข้าวได้หม้อแบบนั้นเสร็จแล้วก็ทอดไข่แล้วก็ผัดผักบุ้ง
อืม
จานชามที่ใช้วัดสมัยก่อนจานชามจะเป็นสังกะสี
อืม ๆ
อ่าถ้าเกิดในยุคนั้นจะต้องรู้ว่ามันจะมีจานชามที่ทำจากช้อนสีเขียว
ครับ อื
แล้วก็จานสังกะสีเวลากินก็จะดังก้องแก้งก้องแก้ง
มๆ ๆ ครับ
อ่ะเราก็จะใช้แบบนี้แหละค่ะจะมีโต๊ะตัวหนึ่งวางตรงหน้าห้องนอนก็จะนั่งกินข้าวตรงนี้
อืม
กินข้าวกินข้าวเย็นเสร็จอาบน้ำก็ไม่มีทีวีไม่มีอะไร ข้ามไปดูทีวีบ้านเขาคนเยอะแบบคือเหมือนข้ามไปอีกโลกอะค่ะที่จะมีคนเยอะๆแบบสนุกสนานเลย
อืม ครับ ครับ
แต่พอตกดึกปุ๊บเราจะต้องมานอนตรงนี้
อืม
คนเดียว
ครับ
เพราะแฟนเราทำงานในตลาดเขาจะออกไปประมาณเที่ยงคืน
อืม ๆ
คืนนั้นเขาออกตอนประมาณเที่ยงคืนล่ะค่ะ
ครับ
แล้วเขาก็ถามเราว่า นอนได้ไหมเดี๋ยวเช้าเขาก็กลับแล้วไม่มีอะไรหรอก
อืมอืม
ยังไม่ลืมสภาพบ้านเนาะอีกฝั่งก็คือไม่มีไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีผนังไม่มีกำแพงแล้วเราก็จะแต่มันมืดแล้วล่ะค่ะณปีนั้นไม่มีไฟเยอะเหมือนสมัยนี้ข้างหลังยังเป็นผักตบชวาเขาถามเราว่า
ครับ อืม ๆ ครับ อืม
นอนได้ไหมเดี๋ยวเช้าก็มาแล้วเดี๋ยวเลิกงานจะรีบกลับ
ครับ
เราก็บอกว่าได้เขาก็เอาโซ่เส้นยาวๆมาคล้องประตู
อืม
แล้วก็ล็อกก่อน
ครับ
กุญแจไม่ได้ให้เรานะคะเขาเอาไปด้วย
อืม ครับ
เผื่อที่ว่าเขากลับมาเร็วเขาจะได้ไขเข้ามา
เท่ากับว่าเราโดนขังอยู่ในกระท่อมนี้
ถูกต้อง
อื
คนเดียวไม่มีไฟแล้วด้วยนะคะคือตัอนนี้เราจุดเทียนแล้ว
ม ๆ ๆๆ คร บๆ อืม
เพราะว่าไฟเขาจะต้องดึงปลั๊กออกจากบ้านหลังใหญ่
ครับ
อ่ะคราวนี้พอเขาไปปุ๊บพื้นเป็นพื้นดินเราก็เดินขึ้นมายกเท้าขึ้นมาปุ๊บพื้นไม้มันก็จะดังออดแอดเพราะว่า
อืม
มันแค่วางไว้อะค่ะไม่ได้ตอกตะปูให้แน่นหนา
ครับ ครับ
เปิดประตูเข้าไปอีกชั้นหนึ่งก็คือเป็นห้องนอนเป็นมุ้งเป็นปิกนิกบางๆหยิบผ้าห่มขึ้นมาห่มตัวปุ๊บล้มตัวลงนอนปั๊บมันเป็นเสียงฝีเท้าเดินขึ้นมาบน
อืม อืม
หน้าห้องบริเวณหน้าห้อง
อืม ครับ
เขาเดินแล้วเขานั่งลง
อืม
เอาไม้ขัดหม้อข้าวอะค่ะเอาไม้ขัดหม้อข้าวออก
อืม
เขาตักข้าวใส่จาน
ครับ
เคาะก็แก้งแก้งแก้งเคาะข้าวออกจากทัพพี
อื ม ๆๆ
ทัพพีอะไรอะอลูมิเนียมปะ
อา
อ่าที่แบบใช้สมัยก่อนนะคะ
ๆ ครับ ๆ
เคาะข้าวใส่จานเขานั่งกินข้าวอะค่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยเรานอนฟังเขาอยู่
ใช่เราเพิ่งล้มตัวนะคือเรายังไม่ได้หลับนะ
อื ม ๆ ๆ ครับ
เราใช้คำว่าเราเพิ่งล้มตัวลงนอน
ครับ
แล้วเขามานั่งกินข้าวตักข้าวช้อนสังกะสีที่มันกระทบกับจานสังกะสีอะค่ะ
อืม ครับ ๆ
ก็คือคนกินข้าวอะเหมือนตอนเรานั่งกินข้าวปกติอะ
อืม
ความรู้สึกเราตอนนั้นเหมือนตอนนี้เลยที่แบบใจเต้นแบบตึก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 แบบเต้นรัวมากอะ
อืม ครับ
เราเราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างนอกแต่ไม่ไม่ใช่คน คนจะเข้าทางไหน
อืม ครับ
ประตูล็อกข้างหลังผักตบชวาแน่นเลยอะ
ครับ
ถ้าเขาจะว่ายน้ำมาเราต้องได้ยินดิ
อืม
แต่มันเงียบแบบอยู่ๆก็เดินขึ้นมาเอาไม้ขัดหม้อออก
ครับ อืมอันนี้
ตักข้าวกินข้าว
อันนี้อันนี้เล่าแล้วคุณ คุณ คุณคุณ คุณตูนจ๋า
ใช่
เรา เราจะไม่ขยายความซ้ำ
โอเค
ๆเยอะ อืม ไปต่อ
แล้ว
อืม
คือคราวนี้พอพอเจอแบบนี้ปุ๊บใช่ปะคะ
ครับ อืม
ความรู้สึกเราแบบใจเราเต้นเต้นแรงมากแต่เราทำได้แค่
ครับ อืม
กำผ้าห่มไว้ในมือแน่นแล้วเรา
ครับ
นึกในใจได้แค่ว่า
อืม
อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ
ครับ
อย่าเข้ามานะเราเรานึกได้แค่นั้นนะคะตอนนั้น
อา
แล้วเราหลับไปตอนไหนไม่รู้
ครับ
เช้าเรารีบออกมาจากห้องเพื่อที่จะดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ปกติทุกอย่างเลยค่ะไม่มีร่องรอยการกินข้าว
ครับ อา
ไม่มีการเปื้อนไม่มีไข่แหว่งไม่มีอะไรเลย
อา
แต่เราได้ยินอะ
ๆ ครับ
แฟนเรากลับมาช่วงประมาณสิบโมง
อืม
เราเล่าให้เขาฟังเราเราเราก็เล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังแบบเนี้ยเราคิดว่าเขาอาจจะปลอบใจเราเขาบอกเออไม่มีอะไรหรอกคงไม่มีอะไรหรอกเขาก็พูดแค่นี้แต่เรารู้ว่ามันต้องมีอะไรจนตอนเย็นปุ๊บ
ครับ อา ครับ อา
อยู่ๆก็มีคนเข้ามามุงกัน
ครับ
ในบ้านอีกหลังนึงก็มีเสียงอื้ออึง
บ้านหลังข้าง ๆ เรา
ใช่ใช่
อาๆ
ซึ่งก็เป็นเหมือนกับต๊อปเหมือนเพิงอย่างนี้แหละค่ะ
ครับ ๆ
เราก็เดินไปคือคนเริ่มคุยกันเสียงดังอื้ออึงละ
อืม
มีผู้ชายคนหนึ่งมีอาการแบบเหมือนถูกผีเข้าหรืออะไรสักอย่าง
อาๆ ๆ
เขาก็นั่งยิ้มหัวเราะแล้วเขาก็บอกว่าหนูขอน้ำแดงหนูขอน้ำแดงได้ไหมหนูอยากกินน้ำแดง
ครับ อืม
มีคนส่งบุหรี่ส่งอะไรให้เขาเขาก็หยิบไปแบบสูบทีหลายๆมวนแล้วก็มีคนถามว่าเป็นใครมาจากไหน
อืมๆ ครับ
คนนั้นที่มีอาการแบบนั้นเขาบอกว่าเมื่อคืนหนูมาเนี่ยหนูมาหาพี่คนนี้
อืม
หนูมากินข้าวหนูหิวข้าว
ครับ
เราก็มองอยู่ด้วยความที่ว่าณเวลานั้นนะเราไม่ได้เชื่อเรื่องตรงนั้น
อา
เรื่องผีเข้าเรื่องอะไรนะคะ
ครับ ๆ
แต่เราเชื่อสิ่งที่เราเจอเมื่อคืน
อืม
เขาก็พูดพูดของเขาไปเรื่อยๆค่ะแล้วเขาก็บอกว่าแล้วหนูเป็นใครล่ะก็หนูไงหนูที่จมน้ำอ่ะหนูที่จมน้ำตายไงคือเรามารู้ทีหลังว่าตรงเนี้ยก่อนที่มันจะมีผักตบเยอะๆมาก่อน
อืม ครับ
น้ำมันจะสามารถลงไปเล่นได้
อืม
อ่ะฮะแล้วมันมีเด็กจมน้ำตายสองคนเป็นพี่น้องกัน
ครับ
อ่ะฮะไปเล่นน้ำอย่างนี้แหละค่ะแล้วแบบแม่เขาเผลอ
อืม
คนหนึ่งเป็นตะคริว
ครับ
คนอีกคนหนึ่งจะช่วยแต่กลายเป็นว่าจมลงไปด้วยกันทั้งคู่
ครับ อืม อืม ๆ ๆ
ก็คือนี่เป็นเหตุการณ์ครั้งแรกซึ่งเราไม่ได้เห็น
ครับ อา
ไม่ได้เห็นกับตา
ครับ
แต่มันเป็นครั้งที่ทำให้เราเจอครั้งอื่นๆตามมานะคะ
อ้อ ๆ อืม เท่ากับว่าเหตุการณ์ที่คุณตูนเล่ามาที่กระท่อมหลังนี้เนี่ยนะครับ ก็คือไม่เห็นเป็นตัว แต่แค่รู้สึกแปลกใจว่า
ใช่
เสียงที่เราได้ยินในการที่เขามาค้นหาของกิน มาตักข้าวกินเนี่ย มันมาจากไหนและเป็นใครก็ไม่รู้
ใช่ ใช่ค่ะ
ทั้ง ๆ ที่ประตูกระท่อมเราเนี่ยมันถูกล็อกจากแฟนของเราที่ออกไปทำงานข้างนอก
ใช
ตอนนั้นก็ไม่ได้ตัดสินใจลุกขึ้นมา
่
จะคิดว่าลุกขึ้นมาดู ไม่กล้า
ไม่ไม่ไม่กล้าสิบหกอ่ะ
อืม ๆ
อืมก็ไม่กล้าก็คือเรารู้แหละว่าไม่ใช่คนแต่เราก็คือไม่กล้าเพราะถ้าเป็นคนน่ะเราจะโดนอะไรมั่งก็ไม่รู้อ่ะ
ครับ อืม ครับ
จะไม่ได้ตัดสินใจที่จะโวยวายอะค่ะ
เออ ครับ ๆเออ
อ่าฮะ
นะครับ แล้วก็มีเหตุการณ์ ก็คือเป็นเหมือนกับ อ่า คนโดนอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน่ว่า
ใช
ทั้ง สอง เหตุการณ์เนี้ยมันเกี่ยวข้อง มันเกี่ยวเนื่องกันหรือเปล่า
ค่ะเพียงแต่ว่าสิ่งที่เขาก็ทำออกมาตอนนั้นน่ะเขาพยายามสื่อว่าเขาคือเด็กสองคนที่จมน้ำจมน้ำตรงเนี้ยคนใดคนหนึ่ง
เออ ครับ อืม ครับ
อ่าฮะแค่นั้นเองค่ะเพราะว่าบ้านของแฟนอะน้องสาวเขาก็จะเป็นแบบมีร่างทรงมีอะไรด้วยไงคะ
อื มๆ ครับ ครับๆ
อ่านี่คือครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
อื ม ครับ
แล้วผ่านมาก็เจอมาเรื่อยๆเจอมาแบบเจอคนเดียวมั่งไม่แน่ใจเรียกคนขึ้นมาฟังเป็นเพื่อนบ้าง
เออ ๆ ถือว่าเป็น อืม ครับ ๆ
อีกดึงเขามาอย่างเงี้ยมาช่วยฟังหน่อยได้ยินเปล่าโอเคเขาได้ยินโอเคนั้นเราก็ไม่ได้หูฝาด
อืม ครับ อ้อ นะครับถือ
จนล่าสุดก็เกิดกับลูกชายซึ่งอันนี้ก็เหลือเชื่อนะคะแต่ก็จะร้ายแรงที่สุด
อืม ๆ ครับ
ซึ่งเจอเมื่อปีที่แล้วล่าสุดนะคะ
อาๆๆ อาได้ครับ เดี๋ยวค่อย ๆทยอยมาเล่าเรื่อย
โอเค
ๆ ก็แล้วกันนะคุณตูนนะ
ค่ะ
ถือว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นการเริ่มต้นในการ
ค่ะได้ค่ะ
เนี่ย คือการเห็นครั้งแรก หลังจากนั้นเหมือนจิตมันเปิด เหมือนสื่อสารกับเขาติด แล้วก็เห็นมาตลอด
ค่ะใช่
นะ โอเค ได้ครับคุณตูน ยังไงขอบคุณมาก
ค่ะ
ๆ ที่มาเล่าเรื่องนี้ให้กับพวกเราฟังนะ
ค่ะ เช่นกันค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่า ถูกใจคน รู้ใจแมว